สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุดไฟตั้งโต๊ะขนาด 10 นิ้วรุ่น A99 กันนะครับ นี่กล่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยนะครับผม เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวไฟนะครับ ตัวขาตั้งนะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเรามาประกอบตัวขาตั้งกันก่อนนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับ เราก็กางออกมาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมกางได้นะครับ ความกว้างแล้วแต่เรากะนะครับผม นี่แล้วเราก็นำด้านนี้นะครับ นี่นำนี่นะครับ มาเสียบตรงนี้นะครับ ตรงรูนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ แล้วเราก็นำอันนี้นะครับนำตัวขาตั้งนี้นะครับ มา หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ต่อไปเราก็มา นำตัวนี้ใส่กับตัวขาตั้งนะครับ เพื่อที่จะยึดกับตัวไฟนะครับผม นี่เราก็หมุนเข้ากับตัวขาตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็นำตัวไฟมาหมุนเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ต่อไปเราก็ นำตัวที่หนีบโทรศัพท์นะครับผมมาหมุนเข้ากับตัวโคมไฟได้เลยนะครับ นี่เราก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนี่นะครับและสำหรับตัวขาตั้งนะครับ ก็ปรับเอนได้นะครับผมนี่เห็นไหมครับ ดูนะครับ นี่ปรับเอนได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวขาตั้งนะครับ นี่แล้วเราเมื่อได้ที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็หมุนให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่มันจะได้ไม่เอนไปเอนมานะครับ นี่ โอเคครับ ต่อไปเราก็มาลองเสียบสายไฟกันดูเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายแบบ USB นะครับ สามารถเสียบกับ power bank หรือจะเป็นเสียบกับอะแดปเตอร์แล้วไปเสียบกับไฟบ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบกับตัว power bank ให้ดูนะครับผม แล้วก็เสียบกับตัว power bank ได้เลยนะครับ โอเคเสียบกับตัว power bank เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูกันที่ตัวรีโมทได้เลยนะครับแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ กดเปิดกดปิดได้เลยนะครับ สามารถเพิ่มลดระดับแสงไฟได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีแสงไฟได้ด้วยนะครับเปลี่ยนโทนสีแสงไฟได้นะครับ เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวรีโมทควบคุมแสงไฟนะครับ โอเคครับต่อไปเราก็มาดูที่หนีบโทรศัพท์กันบ้างเลยนะครับผมนี่เราก็งอมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็นำโทรศัพท์ของเรานะครับมาหนีบได้เลยนะครับผม นี่เห็นไหมครับแล้วก็สามารถปรับหมุนได้ถึง360องศาเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับชุดไฟตัวนี้นะครับผมก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบว่าถ่ายรูปจากมุมสูงได้ด้วยนะครับผมนี่เราก็ทำการหักตัวไฟนี้นะครับ โยกลงมานี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นการแบบถ่ายรูปจากมุมสูงได้นะครับเป็นการถ่ายรูปพวกสินค้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะครับเราก็นำโทรศัพท์มาหนีบได้เลยนะครับผมเพื่อจะเป็นการถ่ายรูปนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ นี่แล้วก็หนีบเข้าไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับนี่ก็จะเป็นแบบว่าเป็นการแบบจัดเซตฉากถ่ายภาพจากมุมสูงได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นมือถือของเรานะครับเห็นไหมครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม นี่สามารถถ่ายภาพจากมุมสูงได้ด้วยนะครับ โอเคครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิวชุดไฟตั้งโต๊ะขนาด10นิ้วรุ่น A99 ตัวนี้กันนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็สามารถ มีรีโมทควบคุมนะครับที่สามารถเพิ่มลดระดับแสงไฟได้นะครับปรับโทนสีแสงไฟได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถทำเป็นแบบว่าถ่ายภาพจากมุมสูงก็ได้ด้วยนะครับผมนี่สำหรับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่390 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง ID Line หรือ Shopee ออนไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ